ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับ มหาแหม่งครับวันนี้ พาทุกคนทุกท่านนะครับผมมาอยู่ที่ แปลงไร่แปลงนาสำหรับข้าว 89 ที่ตอนนี้เข้าสู่อายุ 62 วันแล้ว ท้องกลมนะฮะผมแต่ยังไม่ได้ออกนะครับผมแต่ข้าวยังไม่ออก เนื่องจากว่าตอนนี้ทุกคนทุกท่านก็น่าจะพอทราบดีเหตุผลที่ข้าวออกช้านะครับผมก็คือสถานการณ์ที่อากาศค่อนข้างเย็นลงอย่างต่อเนื่อง มีหนำซ้ำตอนนี้ก็มีลมค่อนข้างแรง 2-3 วันติดกันมานะครับ ก่อนอื่นนะครับผมให้ดูข้าวก่อนนะครับผมตัวนี้ท้องกลมนะครับแน่นแล้วนะครับผมในส่วนของที่ลุ่มออกแล้วนะครับในส่วนของที่ลุ่มออกแล้วซึ่งโดยปกตินะครับผมข้าวพันธุ์นี้เนาะก็จะออกรวงอยู่อายุ กลมๆหรือวัน60ถึง63วันนะครับผมแต่แปลงนี้ก็คือ62วันนี้ ซึ่งก็ทราบกันดีครับผมไม่เกินอีก3วันก็น่าจะออกรวงให้เห็นกันนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตบอกเล่ากันในเรื่องของสถานการณ์ข้าวที่ทุกคนทุกท่านกลัวนะครับผมว่าถ้าเกิดว่า ข้าวเจอลมแบบนี้ จะมีปัญหาเรื่องข้าวใบแดงนะครับผมแล้วก็ ออกรวงมารวงจะเป็น กระทบหนาวแล้วแดงนะครับผม ผมเองก็กังวลนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่กังวลก็มีความกังวลนะครับผมก็เลยมีการ ฉีดพ่นสารไว้เมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับ แน่นอนครับสารที่ใช้ผมฉีดไปก็คือผมฉีดออติว่าที่เป็น ป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับผม แล้วก็บวกกับอิสไบออนที่เป็นอะมิโน 62% แล้วก็บวกกับยาหนอนคือเวอร์ตาโกนะครับผมที่เป็นหนอนกอหนอนม้วนใบ ฉีดอยู่3ตัวแล้วก็ผมใส่ปุ๋ยเกล็ดไปด้วยเลยก็คือสูตร 13046 นะครับผมซึ่ง กะว่าจะให้ช่วยกระตุ้นในเรื่องของข้าวออกดอกออกรวงได้อย่างดีด้วยแล้วก็สะสมอาหารไปด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ข้าวรู้สึกสมบูรณ์ดีนะครับผมยังไม่มีอาการกระทบใดๆจากลมใดๆ นะครับผม สีไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนซีดยังไม่ได้มีปัญหาอะไรพูดง่ายๆนะครับ ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ที่เห็นโดดเด่นครับผมอันนี้คือข้าวดีดข้าวปน ซึ่ง พื้นตรงนี้ก็มีข้าวดีดอยู่พอสมควรแต่หนนี้บางนะครับผมเพราะว่าทำการล่อไปตั้งแต่ก่อนที่จะหว่านนะครับผม เห็นไหมครับว่าตอนนี้ข้าวก็ยังไม่กระทบอะไรนะครับผมก็ เอามาบอกเล่าทุกคนนะครับผมใครที่เป็นกังวลนะครับผมให้ฉีดกันไว้ก่อนเนาะ ให้ฉีดป้องกันไว้ก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซิงค์เองนะครับผม ซิงค์นี่ช่วยได้ในเรื่องของการเขียวนะครับผมถึงข้าวจะกระทบลมยังไงนะครับผมก็จะช่วยได้นะครับผมถึงหนักก็จะกลายเป็นเบานะครับ แล้วก็ที่ผมเลือกใช้ อะมิโนนะครับผม เนื่องจากว่ามันจะช่วยให้เส้นใยของข้าวใบข้าวต่างๆ มันแข็งแรง นะแล้วพอกระทบลม มันก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของใบแตกใบฉีกได้น้อยนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเอามาฉีดเพื่อป้องกันไว้นะครับผม หลังจากนี้ถ้าผ่านไปอีกแล้ว3วัน ข้าวยังปกติดีหรือออกรวงปกติดีก็ถือว่าผ่านนะครับผมจะไม่มีปัญหานั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมาแล้วก็มีแดงบ้างซึ่งผมทำใจไว้แล้วนะครับว่าอาจจะมีแดงบ้างนะครับผมแต่นี่ผ่านการฉีดมาแล้ว2วันแล้วก็โดนลมมาหนักๆก็คือ3วันแล้วเนาะ โดนลมมาอย่างนี้นะครับผม3วันแล้วอากาศเย็นครับตอนนี้ตอนเช้าตรงนี้เองนะครับผมตอนเช้าอุณหภูมิที่ 15-16 องศาก็ถือว่าเย็นสำหรับข้าวนะครับผมแล้วตอนนี้ทำให้ข้าวนั้นออกรวงช้าเกินไปนะครับผมก็ยังไม่กังวลมากนะครับผมแต่ก็ยัง คิดแอบกังวลในใจนิดหน่อยแหละครับว่าถ้าเกิดว่าออกรวงแล้วมันมีปัญหาแดงนะครับผมก็คงจะแก้ไขตามสถานการณ์ต่อไปนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้แต่ป้องกันเนาะนะครับผมได้แต่ป้องกัน ก็เลือกใช้ปุ๋ยเกล็ดเข้าเสริมนะครับผมจะไม่ใช้ที่เป็นฮอร์โมนเลยโดยตรงนะครับผมอย่างพวก ที่เสริมสร้างใบต่างๆนะครับผมหรือเขียวต่างๆนะผมว่าลมแรงนี้ จะไม่ให้มันเขียวมากนะครับผมอันนี้ผมก็ถือว่า ทำได้แกร่งนะครับผมก็ถือว่าแกร่งนะฮะสังเกตจากการที่สู้ลมเห็นไหมครับว่าเนี่ย พอลมมานะครับจะไม่ได้ลู่เอ็นตามนะครับผมก็ยังแกร่งสู้ได้นะครับผมก็เอา แปลงนะครับผมที่ทำไว้นะครับผมมาให้ทุกคนทุกท่านได้ลองดูนะครับผมว่าผมฉีด3ตัว4กับปุ๋ยเกล็ดเนาะนะครับผมก็ออติว่าอิสเบออนแล้วก็เวอร์ตาโกนะครับหนนี้แต่หนที่ผ่านมาก็คือใช้ตัวแอนทาโคนนะครับผมที่ผมเคยแนะนำไปมันก็จะเขียวนะครับผมเนาะ พอเขียวขึ้นมาหน่อยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยเกล็ดที่ผมเอาไปเติมนะครับผมมันก็จะยิ่งช่วยเสริมสร้างนะครับผมแล้วก็กดไว้ไม่ให้กดด้วยโพแทสเซียมไม่ให้มันเฝอใบเกินไปนะครับผมเนาะเพื่อที่จะให้มันต่อสู้กับสภาพอากาศแบบนี้ได้นะครับผมเนาะก็อย่างที่เห็นครับตอนนี้ หลายๆคนนะครับผมก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผมพูดคุยนะฮะก็หลายๆคนมาแนะนำนะครับผมให้ลด ปุ๋ยนั้นให้เพิ่มธาตุนี้นะครับผมก็ จริงๆมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะนะครับผมสำหรับผมเองผมทำประมาณนี้ผมก็ได้ผลประมาณนี้นะครับหรือหลายคนบอกว่าไม่ฉีดก็ได้ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรครับก็ถ้ามั่นใจว่าข้าวของเราแข็งแรงดีอยู่แล้วพื้นของเราดีอยู่แล้วไม่ฉีดก็เอาตามแต่ท่านสะดวกนะครับผมไม่มีสูตรไหนตายตัวไม่มีสูตรไหน เป็นเบ็ดเสร็จสำเร็จรูปนะครับผมสำหรับการทำนาทำไร่นะครับผมเนาะพืชเป็นครูเราเสมออันนี้คือสิ่งที่ผม ยึดถือไว้ในใจตลอดเวลานะครับผมว่า พืชจะสอนเราเสมอนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาดี ผมก็เชื่อว่า เขาจะตอบแทนเราดีนะครับผมยิ่งด้วยราคาสถานการณ์ราคาผลผลิตอย่างนี้ ผมก็ยิ่งไม่อยากทิ้งเลยนะครับผมกับแบบนี้นะครับผมเนาะก็ เอามาอัปเดตบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านฟังนะครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยครับใครที่อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผมว่าทำยังไงแบบไหนนะครับผมนี่ผมบอกหมดเปลือกเลยนะคือผมไม่เคยกักอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ข้าวออกอย่างนี้นะครับผมเนาะก่อนที่จะไปตรงนี้ ข้าวออกอย่างนี้นะครับผมอย่าลืมให้พื้นมีน้ำนะครับผม ไม่ต้องมีเยอะนะครับให้พอแฉะๆหรือมีน้ำนิดหน่อยนะครับผมก็คือตามผมก็ยังถือตามหลักตำราโบราณนะครับผมว่าข้าวออกรวงมานะครับผมยังไงก็ต้องมีน้ำนะครับผมเพื่อที่ให้เกสรทิ้งลงไปข้างล่างแล้วโดนน้ำบ้างนะครับผมจะทำให้ข้าวนั้น แข็งแรงสมบูรณ์ดีในเรื่องของรวงนะครับผมเนาะก็เป็น ข้าวมันมีน้ำเนาะมันก็จะกินอาหารได้อย่างสมบูรณ์นะครับผมก็วันนี้ ก็คงเอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะดูประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่มีปัญหา นะฮะก็มาพูดมาคุยแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับ นะฮะหรือส่งภาพต่างๆเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับผมเนาะที่ Line ID SBM26 นะครับผมเนาะก็หลายๆคนหลายๆท่านที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามา บอกเล่ากันนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมที่นำข้อมูลมาแชร์แล้วก็หลายๆคนก็ต้องขอบคุณนะครับผมที่ลองเอาไปทำตามอย่างที่ผมทำนะครับผมก็เห็นบอกว่าได้ผล นะฮะอย่างที่ควรที่จะเป็นนะครับผมเนาะอาจจะมีดีกว่านั้นก็ให้ลองพัฒนาปรับปรุงกันไปนะครับผมเนาะวันนี้ ผมเองมหาแหม่งก็คงต้องฝากไว้กับบรรยากาศแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านดูนะครับผมว่าหลังจากที่มันโดนลมหนักๆอย่างนี้ไปนะครับผม 2-3 วันแล้วนะครับผมมันมีปัญหาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมหรือถ้ามีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ ยังไงก็ให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมเราได้ผลผลิตได้ข้าวอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับราคาข้าวที่ดีๆอย่างนี้ แล้วก็อย่าให้เป็น โรคภัยเลยนะครับผมเนาะก็หวังว่าทุกคนทุกท่านจะดูแลผลผลิตของท่านอย่างดีนะครับผมเนาะวันนี้ก็คงต้อง ลาไว้กับ แปลงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ผมเองมหาแหม่งต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ